เมื่อไหร่ที่คุณเคยทำบายพาสมาเคยทำบอลลูนมานะครับเมื่อไหร่ที่คุณเคยเป็นสโตรกเคยล้มมาแล้วครั้งเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเนี่ยให้นึกไว้เลยนะว่าร่างกายของคุณเต็มไปด้วยหลอดเลือดที่มันตีบไปทั่วร่างกายเผลอๆนี่คือหลอดเลือดฝอยเนี่ยในร่างกายนะครับอวัยวะหลายๆส่วนเนี่ยมันตันไปหมดแล้วมันไม่ทำงานแล้วเลือดเนี่ยไปไม่ถึงเซลล์เหล่านั้นแล้วถ้าเกิดคุณเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่าทำให้ร่างกายตัวเองขาดโอเมก้า-3ก็แค่นั้นเองความชัดเจนนะโอเคจบลงตรงนั้นแต่ผมก็ให้ความใส่ใจอย่างมากนะตอนนี้คือคนที่นั่งรอความหวังจากการกินยาทุกๆวันเนี่ยเพื่อให้หายจากโรคนะครับไม่ว่าจะป่วยติดเตียงโดยที่อายุไม่ควรจะถึงเวลาที่จะต้องป่วยติดเตียงนะฮะการที่จะป่วยติดเตียงนั้นคือ the end ของอายุไขแล้วใกล้จะถึงอายุไขแล้วแต่บังเอิญว่าสิ่งที่ไปถึงอายุไขก่อนคือไม่ใช่อายุจริงแต่เป็นอายุของร่างกายนะครับก็เกิดจากอะไรก็เกิดจาก ทำตัวไม่ดีเองนะไปกินนะฮะไปสนุกกับการใช้ชีวิตจนทำให้ร่างกายเนี่ยพังเองคนกลุ่มนี้ต่างหากคือคนกลุ่มที่อาโนโอเมก้า-3ทีมก็คือทีมเราให้ความใส่ใจคือคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มที่ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วนะครับ เราให้ความใส่ใจกับคนกลุ่มนี้ดีกว่าเพราะอะไรฮะเพราะการที่ไปเข้าไปช่วยเหลือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่รอความหวังจาก อะไรอยู่บางอย่างเนี่ยนะฮะมันได้อานิสงส์ครับ มันมีความสุขครับนะฮะทุกๆครั้งนะครับที่ทางทีมงานผมเนี่ยเดินทางไปเจอผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยโรค NCD หลายๆโรคคนเหล่านั้นบางคนคือใกล้เข้าไปสู่ภาวะที่จะต้องไปโรงพยาบาลทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ 3-4 วันแล้วก็คือไปฟอกไต เขาก็ยังรอดได้เมื่อได้รับการฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูระบบเลือดขึ้นมาคำว่าระบบเลือดในที่นี้ผมอยากจะให้เข้าใจว่าก็คือมีทั้งตัวเลือดและก็หลอดเลือดหลอดเลือดในที่นี้มีทั้งหลอดเลือดฝอยและหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำหลักบางคนนะฮะคือที่เป็นลูกค้าของอาโนเมก้า-3เขาเป็นโรคความดันความดันเขา103 104มาจนปัจจุบันนี้คือความดันค่าบนอยู่ที่122 123นะฮะปวดหัวไม่ปวดหัวแล้วแต่ความดันค่าล่างเนี่ยฮะอาจจะบางคนอาจจะอยู่ที่90กว่าอยู่ไอ้ตรงนั้นเราก็บอกว่าโอเคณตอนนี้คือหลอดเลือดดำเนี่ยมันก็อยู่ในภาวะที่มันเคยเสื่อมมาก่อนมันเคยตีบมาก่อนนะครับเพราะนั้นคือรอเวลานะให้มันได้รับการฟื้นฟูหลอดเลือดดำเพราะอะไรฮะเพราะว่าค่าล่างทำไมถึงเกินกับ85อยู่ไอ้ส่วนค่าล่างเนี่ยนะไอ้เวลาคุณวัดความดันคุณรู้ใช่ไหมว่าค่าบนก็คือจังหวะที่หัวใจเนี่ยบีบเอาเลือดแดงไปส่งทั่วร่างกายค่าล่างก็คือจังหวะที่หัวใจคลายตัวเพื่อจะดึงเลือดดำเนี่ยนะครับกลับมาบำบัดนะฮะนี่คือค่าล่างแต่เมื่อไหร่ที่คุณสังเกตเห็นว่าค่าบนเนี่ยมันลดแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าเลือดเนี่ยถูกเลือดแดงถูกปรับให้มันใสขึ้นแล้วนะครับแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยคือมันจะเริ่มยืดหยุ่นดีขึ้นแล้วและหลอดเลือดแดงเนี่ยมันลื่นขึ้นแล้วความดันมันลดลงแล้วนะครับจากการเสริมโอเมก้า-3แต่ถ้าเกิดว่าไปสังเกตดูค่าล่างนะมันก็ยังอยู่เกิน85อยู่86 88หรือว่า90 90กว่ายังมีนะฮะบางคนนะฮะผมบอกว่าอย่าไปเพิ่งวิตกตรงนั้นเพราะว่าการไอ้ค่าล่างเนี่ยคือเป็นเรื่องของหลอดเลือดดำนะฮะจะต้องได้รับการฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสักวันหนึ่งนะฮะคือมันก็จะต่ำกว่า85